สวัสดีพเพื่อนเพื่อทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Marvel Rivals อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นในส่วนของต่ออีกแล้วนะครับผมดูชมกันยาวๆครับผมชมกันยาวๆอ,อันนี้เราเป็นฝ่ายบุกอีกแล้วนะครับฟ้บออฟบาให ควาบอันนี้มันทะลุไปได้ไหมนะเฮ้ยทะลุไปไม่ได้นี่หว่าอันนี้เราไม่ได้แทงจ่านะฮะเราดูเกมก่นอนแป๊บหนึ่ง เ้้ยเยเเตก,ตกเข้าออกเข้าออกครับเข้าออกน <c oughs> ี่นครับเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกอ้าวร้าช็อตเฉยใครวแบบ่าเร็วแกรออกครับ ไม่ไหวครับอย่าดันอย่าดันครับอันนี้เราเราเรานินชนะครับเขาละออกเขาละออกถ้าสมมุติว่าตายกันตายกันหมดนี่คือจบเลยนะอ่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วโดนหน้าแล้วเ้ยโอ้ยว้าวว้าวโอ้ซับีจริงจริงเลย เป็นลมใช่ไหมฮะเข้าแล้ออกเข้าแล้ออกครับเข้าแล้ออกโอ้ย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 โอ้อยโอ้นโอ้้ยย

โอ้สไปเดอร์แมนนี่เอายากจริงเลยบุบไปบุบมาเร็วจริงเลยสไปเดอร์แมนอะยังคงโซนได้อยู่นะตอนนี้นะครับโว้ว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 

We are in the front. Prepare yourselves Friends, gather around! Oh, <laughs> Don't mess with the What do we have a good name again? Twas but a scratch. Rise, my friends! Leave them to conshu! Lightning confinement! Behold the god of thunder! This is need of my strength! Ah. My specialty. You're yeah, uh, <laughs> no further. He in their tracks. Example, range of range long, wow! wow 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 score is zero two one don't forget securing the mission area is your top priority ออกก่อนครับออกก่อนนะครับออกก่อนครับขอเลื่อนครับขอเราออกครับตัวนี้โอ้ขอละออกครับขอเราออกครับขอเราออกครับเขาขอราออกครับ

หล่อครับตอนอล่ครับโอ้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 โโอ้ข้างล่างนี้น่าจะเยอะครับโอ้ 1> 2, 2, 1. ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหค่าไงห้ไดส้สามตัวเนี่ย <epic> <See you. S 1> โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด s ั b สไค i b ์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับยังไงเล่นเกมให้สนุกขอบคุณครับ